ครับวันนี้
แล้วเลยอ่ะ
มีกิ่ง แก้วมังกรสีแดงนะครับ มาแบ่งปันนะครับ วันนี้พี่เกตจะมาขายเองเนาะ พี่เกตลองนับดูหน่อยดิว่าเราจะขายกัน กล่องละ100 บาทเนี่ยประมาณกล่องนมเนี่ยกล่องนมนักเรียนเนี่ยจะได้กี่ชิ้นนะครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18
โอเคก็ประมาณนี้นะครับประมาณ 17-18 ท่อนนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับผ่านวิดีโอนี้นะเดี๋ยวผมจะใส่ เบอร์โทรแล้วก็ไลน์ไว้นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับอันนี้ขออนุญาตขาย นะครับก็คือแบ่งปันกันครับกล่องละ100 บาทครับอันนี้รวมส่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ ห่างไกลก็อาจจะมีค่าส่งเพิ่มนะครับลองสอบถามมาก่อนนะครับเป็นกล่องนมโรงเรียนนะครับ ก็ประมาณได้ 17-18 ชิ้นนะครับ ขอบคุณครับ